ปัจจัยที่กดดันตลาดหุ้นบ้านเรา แล้วก็กดดันหุ้นโลกด้วยหรือเปล่าคะ ความเสี่ยงที่เรียกว่าความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์สงครามเนี่ยค่ะ
โลกเจริญเติบโตดีๆตอนที่มีความสงบสุข นะ ตอนที่ทุกคนเนี่ยค้าขาย ใช่ไหมอะไรต่างๆแล้วก็เริ่มมีการเปิดประเทศให้ทุนไหลจนกระทั่งมาถึงเร็วๆเนี่ยมันเริ่มกลับกลับทิศ เริ่มมีสงครามใหม่แล้วความรุ่งเรืองที่คุณเคยมีสามสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะกลับมาสู่โลกเก่าที่ปิดกันแข่งขันไม่เข้า มีสงครามการค้า ไม่ได้กลับมาแบบเฮ้ยเป็นช่วงที่โลกแย่ อาจจะไม่ใช่สั้นๆ สามสี่ ปีอาจจะเป็นสิบปีก็ได้ไม่มีคนรู้นะ เราอาจจะเข้าสู่ยุค Lost Decade ของโลกเป็นไปได้ ทุกๆประเทศนี่เหนื่อยหมดไม่มีประเทศไหนเจริญ
ค่ะ ไม่ใช่แค่ไทย แต่ว่าเป็น สาบสูญของโลก ถ้ามันยัง
ใช่ๆ
สงครามสู้รบกันแบบนี้ เศรษฐกิจมันจะเน่า หุ้นมันจะเน่า
อามันจะเน่าอย่างนั้นเลยเพราะว่าตอนเนี้ยมันเป็นช่วงพีกที่สุดแล้วพูดก็พูดอะ ตกลงกันไม่ได้ สงครามการค้าเกิดไม่ได้แล้วก็ tariff มันหนักเกินไปเนี่ย มันอาจจะเป็นแบบว่าเฮ้ยเจ๊งแล้ว
ค่ะ
หุ้นมันก็จะค่อยๆตกตกตกต่อให้คุณมี เอ ไอ สมมุติอย่างงี้นะ เพราะเราก็ไม่รู้นะว่าตกลง
อืม
เอ ไอ มันจะสามารถจะพลิกฟื้นโลกแค่ไหน
ตอนนี้เสถียรภาพของรัฐบาลก็ยิ่งเป็นคำถามค่ะอาจารย์คะ
อืม
แล้วก็เราก็ยังมีสิ่งที่เป็นปัญหาความขัดแย้งกับ เอ่อ ประเทศเพื่อนบ้านนะคะที่
อาๆ
มีประเด็นเกิดขึ้นมาอีกด้วยนะคะอาจารย์เคยพูดถึงเรื่องของการ
อืม อืมใช่
เอ่อ แนวคิดในอดีตที่ผ่านมาเรื่องของการเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้านะคะ แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจโตมาก
ใช่ๆ
ตลาดหุ้นก็รุ่งมากนะคะ แต่ว่านาทีนี้
ใช่เออ
เหมือนจะหมุนกลับนะคะ ในบ้านเรา
ใช่ๆ
กับเพื่อนบ้านเราก็ขัดแย้งกับระดับโลกตอนนี้เขารบกันใหญ่นะคะ
ใช่
ทั้งอิหร่านอิสราเอล
ใช่ๆ
รัสเซีย ยูเครนนะคะ
เออๆ
มันเป็นปัจจัยที่กดดันตลาดหุ้นบ้านเรา แล้วก็กดดันหุ้นโลกด้วยหรือเปล่าคะ ความเสี่ยงที่เรียกว่าความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์สงครามเนี่ยค่ะอาจารย์
ชัดเจนนะคือ <coughs> ในประวัติศาสตร์เนี่ยโลกเจริญเติบโตดีๆตอนที่มีความสงบสุข นะ ตอนที่ทุกคนเนี่ยค้าขาย ใช่ไหมมีเรียกว่า World Trade Organization <coughs> ใช่ไหมให้ทุกคนมาค้าขายและทุกคนต้องตั้งกติกาให้ค้าขายกันคล่องตัว อะไรต่างๆแล้วก็เริ่มมีการเปิดประเทศให้ทุนไหล ทุนเนี่ยพอไหลไปที่ไหนก็ไปสร้างงานสร้างงานก็ค้าขายกันผลิตสินค้า ส่งออกค้าขาย ให้คนในประเทศทั้งต่างประเทศ เพราะฉะนั้นในระบบตรงเนี้ย มันสำคัญในการทำให้เศรษฐกิจโลกเจริญเติบโตชัดเจน ก่อนหน้านั้นอ่ะจะมาก่อนที่จะมี World Trade Organization มีอะไรเนี่ย มันจะเป็นโลกของคอมมิวนิสต์กับโลกเสรีรัสเซียกับมาอเมริกา โดยมีจีนเป็นอยู่ฝั่งรัสเซียไกลๆ ใช่ไหมมันก็ไม่ยอมกันนะไม่ค้าขายใช่ไหมเพราะว่าถือว่าเป็นศัตรูใช่ไหม ทุนไปไม่ได้ห้ามทุนผ่านอะไรต่างๆก็กีดกันกันอย่างบ้านเราตอนเนี้ยใช่ไหมอย่างสมมติว่ากัมพูชาอย่างเงี้ยพอเราปิดปุ๊บเนี่ยการค้าไปไม่ได้ละ ใช่ไหมทุกทีเขาค้าขายวัน ปีนึงกี่ตังกี่ตัง ไม่รู้เท่าไหร่เนี่ยมันก็หายไปถ้าคุณปิด ถูกไหมโลกก็เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นจะเป็นเราสังเกตได้เลยว่าโลกสมัยหนึ่งเนี่ยตอนที่มีสงครามเวียดนามเป็นตัวอย่าง เศรษฐกิจโลกไม่ไปไหนหรอกเจ๊งอเมริกาก็เน่าเลยแต่มาแทบจะเป็นประเทศแบบโอ้โห หนักหนามากนะเกิดประท้วงกันทุกวัน นะคนบางคนนี่แบบเป็นฮิปปี้เป็นอะไรแบบ รับไม่ไหวกับประเทศกับโลกอะไรต่างๆเขาเลยทำตัวเป็นฮิปปี้ไงบ้าบอไปเลยเพราะว่าโลกไม่มีความหวัง ตัวเขาเองเดี๋ยวจะถูกเกณฑ์ทหารจะไปรบจะไปตายเพื่ออะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยคือมันจะเป็นอะไรที่แบบ ใครอยากจะทำมาหากินใครอยากจะไปค้าขาย มันก็ไม่มีไง พอหลังจากที่รัสเซียเขาล่มสลายหลังหลังจากเมืองจีนเปิดประเทศ เปิดให้เข้าเลยเมืองจีนแต่ก่อนเป็นคอมมิวนิสต์คนจีนออกมาไม่ได้เราก็เข้าจีนไม่ได้สมัยก่อนเนี่ยเขาปิดเมืองเลยเป็นม่านไม้ไผ่ม่านเหล็กอะไรก็ว่าไป ใช่ไหมพอเขาเปิดปูมโอ้โหทีนี้เริ่มละทุนก็เริ่มเข้าไปใช่ไหมคนงานก็มีงานทำผลิตสินค้าถูกๆส่งออกเราก็ส่งเข้า สารพัด นั่นคือช่วงที่โลกเจริญที่สุด เจริญไปยาวนานมากนะพูดตรงๆชีวิตเนี่ยตั้งแต่ผม พอจบมหาวิทยาลัยเนี่ยก็เริ่มละเสร็จโลกโลกเริ่มเปิด ก่อนผมจบมหาวิทยาลัยเนี่ยคุณไม่รู้หรอกพวกนี้ไม่มีทางรู้หลายสิบปีก่อน มันไม่เหมือนวันนี้ประเทศไทยไม่ได้เหมือนวันนี้เลย มันเงียบเงียบมันแบบไม่มีอะไรแล้วก็เรื่องการเมืองก็แรง มีการระดมปลุกระดมกันแบบนั่นน่ะพยายามจะให้คนเป็นคอมมิวนิสต์พยายามต่อสู้กัน แล้วก็มีสงครามเวียดนามสงครามเกาหลีมาก่อนเวียดนามรบพุ่งกันตลอด ไม่มีการใครจะมีมีเวลามีอะไรไปทำมาหากินไม่ต้องพูดถึงตัวเวียดนามเองอ่ะซึ่งจนมากเลยเพราะว่าสงครามมาตลอด พอหลังจากนั้นนะพอเรื่องอุดมการณ์ ทางการเมืองหายไปเนี่ย อ่ารัสเซียล่มสลายก็เปิดประเทศมาต้องรู้กี่สิบประเทศ แล้วก็ค้าขายกันหมด รวมถึงยูเครนอะไรต่างๆจะมาจีนจีนนี่เปิดนี่ยิ่งสำคัญ กลายเป็นโอ้โหเขาเรียกว่า โรงงานของโลกเลยเพราะคนเยอะมากคนเก่งมาก พอเปิดประเทศให้ค้าขายได้ให้ทุนเข้าได้ รวยเละ ก็เจริญรุ่งเรืองมากที่สุดจนกระทั่งมาถึงเร็วๆเนี่ยมันเริ่มกลับกลับทิศ เริ่มมีสงครามใหม่ละ สงครามระหว่างประชาชาตินี่หายไปตั้งแต่สงครามเวียดนามนะหลังจากนั้นไม่เคยมีมีแต่สงคราม terrorist เป็นกลุ่มเล็กๆไม่ไม่ไม่รู้อยู่ไหนใช่ไหมอยู่ในป่าอยู่ในอะไรว่าไปอยู่ใน ทะเลทราย มีแค่นั้นเอง ถึงแม้จะเรื่องราวฉาวโฉ่อะไรมากแต่ว่าไม่กระทบเศรษฐกิจโลก แต่พอตอนหลังนี่เริ่มกลับมาแล้ว หลายสิบปีประมาณเกือบสี่สิบปีเนี่ย วัฏจักรมันก็หมุนกลับมาเจอเรื่องใหม่ละสงครามก็มาใหม่ละมันเครียดนะนะเริ่มรัสเซียก็บุกนู่นยูเครน อิหร่านมีรบกับ อิสราเอลอะไรต่างๆ ใช่ไหม แม้กระทั่งเรื่อง ที่ว่าเนี่ย ระหว่างกัมพูชากับเราเนี่ย เมื่อสามสิบกว่าปีก่อนน่ะ เราก็เกิดรบกันแล้วเสร็จแล้วเราก็จับมือกันค้าขาย มันก็รุ่งเรืองการค้าก็ดีอะไรต่างๆไม่มีปัญหาเลย สามสิบกว่าปีผ่านไปตอนนี้กลับมาแบบเดิมละ ว่าจะปิดประเทศจะรบกัน ซึ่งอันเนี้ยมันก็มันเหมือนกับว่าความรุ่งเรืองที่คุณเคยมีสามสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย มันอาจจะกลับมา กลับมาสู่โลกเก่าที่ปิดกันแข่งขันไม่เข้า มีสงครามการค้า เข้าใจไหมมันมันมันเป็นวัฏจักรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อเราอาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยดีแล้วนะไอ้หุ้นที่มันดีมาตลอดหลายสิบปีนี่ต้องถือว่าหุ้นดีมากนะคุณคุณกีตาร์ คนไทยก็รวยเพราะหุ้นไปเยอะแยะ
ค่ะ
มันอาจจะหมดมันอาจจะกลายเป็นว่าไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้มันคุณอย่าไปคิดว่าจะรวยจากหุ้นเลย อ่าเพราะว่า ถ้าโลกก็เป็นอย่างที่ว่านะ คือมีทรัมป์มีอะไรที่มาแบบแล้วก็ไอ้หุ้นใหญ่ๆที่แบบว่าเจ็ดนางฟ้าสิบ ทศกัณฐ์อะไรก็ว่าไปเนี่ยนะ ใช่ไหมถ้าเกิดว่าทำเรื่องนี้ปุ๊บมันเริ่มดาว มันเริ่มแบบค้าขายไม่ค่อยได้จีนก็ไม่ให้เข้าอันนี้ก็ภาษีสูงเกินไป เริ่มปิดกั้นปิดกั้น มันจะกลับมาแบบเฮ้ยเป็นช่วงที่โลกแย่ อาจจะไม่ใช่สั้นๆ สามสี่ปีอาจจะเป็นสิบปีก็ได้ไม่มีคนรู้นะ เราอาจจะเข้าสู่ยุค Lost Decade ของโลกเป็นไปได้ เป็นไปได้ที่ว่าเฮ้ยมันกลับมาแล้วไงมันกลับมาเหมือนสมัยสงครามเวียดนาม
ค่ะ
ช่วงนั้นที่แบบว่า รบกันแล้วก็ ทุกๆประเทศนี่เหนื่อยหมดไม่มีประเทศไหนเจริญ
โอ้ ค่ะ ไม่ใช่แค่ไทย แต่ว่าเป็น สาบสูญของโลก ถ้ามันยัง
ใช่ใช่
สงครามสู้รบกันแบบนี้ เศรษฐกิจมันจะเน่า หุ้นมันจะเน่า
อ่ามันจะเน่าอย่างนั้นเลยเพราะว่าตอนเนี้ยมันเป็นช่วงพีคที่สุดแล้วพูดก็พูดอะ แล้วมันยังไม่ได้ลงนะไอ้ที่ประกาศประกาศไปเนี่ยไปดูเนี่ยไอ้เจ็ดนางฟ้าเนี่ยยังเป็นนางฟ้าอยู่นะมีแค่ตัวสองตัวที่ร่วงไปแต่ที่เหลือยังโหกลับมา ตอนนี้ก็จะเกือบ all time high ใหม่นะแต่ว่าถ้าเกิด ตกลงกันไม่ได้ สงครามการค้าเกิดไม่ได้แล้วก็ tariff มันหนักเกินไปเนี่ย มันอาจจะเป็นบอกว่าเฮ้ยเจ๊งละ
ค่ะ
หุ้นมันก็จะค่อยๆตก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  ต่อให้คุณมี เอ ไอ สมมติอย่างนี้นะ เพราะเราก็ไม่รู้นะว่าตกลง
อืม
เอ ไอ มันจะสามารถจะพลิกฟื้นโลกแค่ไหน ใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ค่ะ จุดเรื่องของ เอ ไอ เนี่ยก็มีการพูดจากผู้ที่ยังมอง positive อยู่นะคะ เหมือนกันค่ะอาจารย์ว่า
อ่าใช่
เราไม่ถอยไปเป็นอย่างในอดีตหรอก เพราะว่ามันมีนวัตกรรม มี เอ ไอ ที่จะช่วยเพิ่มอัตราการเติบโต จะสร้างธุรกิจใหม่ๆอีกมากที่มีมูลค่านะคะ
อ่าอ่า
ดูมูลค่าหุ้น
ใช่
NVIDIA แล้วก็บรรดาธุรกิจจากนางฟ้าก็รู้นะคะ โลกจะไม่พังหรอก เพราะว่าเรามี เอ ไอ อาจารย์นิเวศน์มองยังไงคะ
อ่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่แบบว่า สำหรับผมเนี่ยมันมันไม่แน่ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็บอกว่าพอมีอินเทอร์เน็ตพอมีคอมพิวเตอร์คนก็บอกว่าคนจะต้องตกงานเพราะคอมพิวเตอร์มาแย่งงาน แล้วเขาก็บอกว่าผ่านมากี่สิบปีแล้ว คนน่ะเพิ่มขึ้น คือเทคโนโลยีก็เพิ่มขึ้น แต่ไม่ได้ลดคนเลย
ค่ะ
คนกลับต้องเพิ่มขึ้น คนทำงานมากขึ้นมีงานมากขึ้นไม่ใช่น้อยลงไม่ใช่ว่าคอมพิวเตอร์มาแย่งงานคน
อืม
กลายเป็นอย่างนั้น แต่ก็มีคนบอกว่าอ้าวแต่ เอ ไอ มันแตกต่าง ในอดีตเนี่ยคอมพิวเตอร์มันไม่ได้เหนือกว่าคน คอมพิวเตอร์มันเป็นเครื่องมือของคน แต่ของใหม่เนี่ย เขาอาจจะบอกว่าเฮ้ย เอ ไอ มัน มันมาแย่งแย่งแย่งงานคนได้จริง มันไม่ใช่มาช่วยงานคน สุดท้ายมันสามารถแย่งงานได้จริงๆถ้าเป็นอย่างนี้ โลกอาจจะเปลี่ยนอีกขั้นหนึ่งว่าอ่าไม่ใช่แล้วนะ <coughs> ที่คุณบอกว่ามี เอ ไอ เนี่ย ก็ยังมีงานทางเทคโนโลยีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอ่ะบอกไม่ใช่หรอก เพราะว่าไอ้นี่มันถึงจุดสุดยอดของมันไง จุดสุดยอดที่ว่า เอ๊ะเป็นครั้งแรกที่เทคโนโลยี มันฉลาดกับคน แต่มันไม่ต้องอาศัยคนด้วยบางคนบอกมันทำเองมันได้ ถ้าเป็นแบบนั้นโลกอาจจะเปลี่ยนเลยว่าเฮ้ยไม่อะคนก็ตกงานไปอะไรไปเพราะว่า เอ ไอ มันไม่ต้องใช้คุณ หมายความว่ามันมันทำงานแทนคุณมันไม่ใช่มาช่วยคุณทำงาน ใช่ไหม เออผมยกตัวอย่างนะผมยกตัวอย่างนะ เช่นเขาบอกว่า
ค่ะ
ต่อไปเนี่ย เอ ไอ ทำงานเรื่อง call center ได้หมดเลยเอางี้ call center นี่ใช้คนเป็นล้านๆนะ ถูกไหม
ค่ะ
เพราะว่าคุณติดต่อนู่นติดต่อนี่แล้วประเทศที่ใช้ก็คือฟิลิปปินส์ หมายความประเทศที่เป็นคน call center เยอะๆฟิลิปปินส์กับอินเดียที่พูดภาษาอังกฤษ ใช่ไหมทำงานพวกนี้ได้เงินเยอะแยะเลยแต่เขาบอกว่าต่อไปเขาเลิกใช้นะ เพราะว่า เอ ไอ เนี่ยมันตอบตอบตอบแทนได้หมดเลย เพราะฉะนั้น call center ทั้งหมดตัดทิ้งคนจะหายไปกี่ล้านคน ที่ที่ทำงานเกี่ยวกับ call center นี่เป็นตัวอย่างไงแต่ก่อนมันไม่ใช่แต่ก่อนมัน
อืม
คนอ่ะพอมีเทคโนโลยีมาก็ช่วยให้คน ทำ call center ได้ดีขึ้นมันมีระบบจุ๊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 บแต่ต้องใช้คน
ค่ะ
แต่อนาคตบอกไม่ต้องใช้ แล้วยังมีงานอีกเยอะแยะเลยที่ก็บอกไม่ต้องใช้คนเพราะว่า
อืม
เอ ไอ มันทำแทนได้ เห็นไหม มันก็อาจจะแบบเปลี่ยนไปหมดเลยไง เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่ามี เอ ไอ แล้วเศรษฐกิจมันจะรุ่งไปตลอดไม่แน่ เพราะรอบนี้มันเปลี่ยน
อืม
มันเปลี่ยนที่ว่ามันพัฒนาจนมันฉลาดกว่าคนเขาพูดอย่างนี้
ค่ะ
อ่ะนะก็รอดูกันต่อไปนะผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยไม่หรอกยิ่งมี เอ ไอ ยิ่งยิ่งต้องการคนมากขึ้นเนี่ยอันนี้เป็นความคิดเก่า
อืม
ปัจจุบันนี้ก็อาจจะเป็นยังมันยังเป็นจริงอยู่ผมไม่รู้
ค่ะ
แต่มันไม่แน่เพราะว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปคือมันฉลาดกว่าคนตอนเนี้ยครับ
ค่ะ ดังนั้นคืออาจารย์เองเนี่ย เอ่อ ศึกษาแล้วก็เล็งที่จะลงทุนกับธุรกิจเทคโนโลยี หรือว่าพวก เอ ไอ หรือที่เกี่ยวข้องเหล่านี้บ้างไหมคะ เพราะว่าทั้งโลกนี้ให้ความสนใจมากนะคะ
ใช่
Warren Buffett เนี่ยเขาก็ไปลงใน Apple พวกนี้นะคะอาจารย์คะ
ใช่ ใช่จริงๆผมว่ารอบต่อไปของของผมตอนนี้ผมรออยู่นะผมบอกแล้วไงผมมีหุ้นนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในไทยลงทุน Old Economy ลงทุนในสิ่งที่ผมเรียนรู้เข้าใจดีอีก
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปลงทุนใน High Growth คือตลาดหุ้นเวียดนามที่เขาโตเติบโตได้โตเร็วมากอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นลงทุนหุ้นโลกและหุ้นโลกเนี่ยผมเชื่อว่าผมคงต้องเลือกไฮเทคทั้งที่ตัวเองไม่ใช่ไฮเทคแต่เพราะผมรู้สึกว่าเฮ้ยไฮเทคเนี่ยมันจะครองโลกอยู่ดีทุกวันนี้นะคุณกีตาร์รู้ไหมไอ้หุ้นเจ็ดนางฟ้าเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดานะมันมีเจ็ดบริษัทเนี่ยมันกิน Market Share Market Cap ของ เอส แอนด์ พี ไปกี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะมันเยอะมากนะเข้าใจไหมในอนาคตพวกนี้มันจะเป็นบริษัทที่ครองโลกแบบเยอะมากไอ้รุ่นเก่าๆเนี่ยมันมีค่ามีค่าน้อยลงไปเรื่อยๆเพราะว่าก็คุณไม่โตแต่เขาโตและคนรุ่นใหม่เนี่ยมันจะใช้พวกนี้เยอะมากจนกระทั่งแบบแบบมันไม่กี่บริษัทอ่ะมันครองหมดเลยเพราะหุ้นพวกนี้ส่วนใหญ่มีอยู่ concentrate อยู่ในไม่กี่บริษัทนะสินค้าใหม่ๆที่เราใช้ทุกวันเนี่ยพวก Facebook พวกพวกดิจิตอลมันใช้อยู่ไม่กี่บริษัทเพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมต้องลงนะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ลงนะถ้าลงทุนหุ้นโลกส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นพวกนี้แหละไฮเทคต้องยอมรับแต่เราก็จะเลือกเฉพาะ
ค่ะ
top ไงเราไม่เป็นเรื่องตัวเล็กๆเพราะว่าเราไม่รู้จักมันเอ่อไม่ต้องเอาเยอะเอา top top เลยว่ามันจะต้องอยู่กับเราในโลกใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เออรอเวลาก่อนถ้ามันถูกพอถ้ามันยังไม่ถูกพอก็รอไปอืมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจริงๆมันถูกพอยังครับ
อืม ค่ะ อืม ดังนั้นคือถ้ามองทศวรรษหน้านะคะ ของเฉพาะตลาดหุ้นไทย
ครับ
แล้วก็
เออ
ลงทุนสำหรับในประเทศไทยก่อนนะคะ อาจารย์นิเวศ
อืม
มองยังไงกับอนาคตหุ้นไทยในศตวรรษหน้า ยังเป็นที่ลงทุนเพื่อให้สร้างพอร์ตให้เติบโตนะคะ อย่างที่อาจารย์เคยทำได้เป็น สิบ เท่า ร้อย เท่า บางคนทำได้เป็นพันเท่าเป็นที่พลิกชีวิตนักลงทุนเนี่ย
อ่า
ยังเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์
อ่า ยากมากในไทยนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ ในไทยไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าในไทยเนี่ยมันจะเป็นหุ้นปันผล หุ้นที่ผมเรียกว่าหุ้นห้าห้าห้า คือได้ปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ ในห้าปีข้างหน้าแล้วก็ถือสักห้าตัวจบ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมง่ายๆจะไม่มีการไปเอาหุ้นตัว growth เกิดอะไรเพราะผมคิดว่า growth ไม่ยั่งยืนหรอกเมืองไทยอ่ะเพราะเศรษฐกิจกำลัง down หุ้นเวียดนามเนี่ย growth ชัดเจน <coughs> จะมายังเติบโตได้ผมก็จะเล่นหุ้น growth นะไปเวียดนามนี่ผมเล่นหุ้น growth ตลอด ยอมแพงหน่อย แต่ว่าแต่ว่ามันเติบโตเร็วแล้วก็เป็นหุ้นที่ มีประวัติว่ามันเป็นหุ้น growth ในเมืองไทยอยู่แล้วเช่นพวกหุ้น modern trade หุ้นอะไรต่างๆใช่ไหมหุ้นผู้บริโภคซึ่งเขายังเติบโตเยอะใช่ไหมก็เวียดนามก็จะเป็นหุ้น growth ส่วนหุ้นโลกก็จะเป็นหุ้น แนว super super stock ของโลกเช่นพวก ถ้าไม่ใช่ไฮเทคก็เป็นหุ้นแบบ ที่คนทั้งโลกใช้กันเช่นหลุยส์วิตตอง หรือหุ้น Netflix ที่มัน พูดง่ายๆว่าทุกคนมันมันใช้ ไม่นั้นก็เป็นหุ้น Tencent หุ้น อะไร Meta อะไรก็แล้วแต่ จะเป็นหุ้นที่รู้จักดี ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือวางแผนว่า ถ้าลงทุนได้แบบนี้ผลตอบแทนปีละ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งไม่ง่ายนะจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ง่ายนะแต่ว่า
ค่ะ
ไม่เหมือนสมัยก่อนไงสมัยก่อนเนี่ยโอ้โห ไม่รู้กี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะรวยอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมมันไม่เหมือนกันแล้ว แต่ถ้าคุณอยากจะรวยคุณยังหนุ่มสาวคุณยังบอกว่าผมยินดีเลยถ้าจ่ายเจ๊งไปก็ยังอยู่ได้เพราะเป็นเป็นผมยังทำงานเงินนี่เป็นส่วนน้อย ไปเลยเวียดนามเร็วเลยทุกวันนี้เราก็เห็นแล้วหุ้นเวียดนามจะปุ๊บปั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 ๊บตอนนี้ขนาดแย่ๆนะ บวกไปแล้ว หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ละ ครึ่งปีใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็มันก็ไปของมันได้ ไทยเราลบยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ปีที่แล้วเขาก็ดีคือเขาดีมาตลอด แต่เขาก็ลงนะผันผวนเยอะแต่ลงแล้วมีความหวังเสมอว่ามันจะขึ้นอันเนี้ยมันความแตกต่าง หุ้นที่ยังมี growth มันจะเป็นอย่างนั้น
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ